เท่าไหร่ลองดู
เด้อ
ลองดูจักใบ
อ่าผู้โชคดีครับเด้อเด้อ
ผู้ที่โชคดีห้าเก้าห้าแล้วนะครับปาดโถ
เด้อ อ่าจนนวดรถ
สี่ใบเต็มเต็มๆเลย
จนรถ จนรถจนรถจะถึงยึด
ข่อยบอกแล้วว่างวดนี้ข่อยต้องถึกแมนอีหลีข่อย
เออ
โอ้หมื่นหกคุณบอก
ข่อยสร้างลอตเตอรี่เขาเจ้าไว้
สี่แปดสอง สี่ใบ
นี่กิเกตบินไปเอามา
อืม อืม ใช่แบบมีอีกบ่น่ะ
อันนี้พีหน่อย
มีอีกมีอีก
มีอีกบ่น่ะ
มีอีกนี่นี่
เอ๊ะ
มันอันนี้มันแมนมันกลับกัน
เก้าหาเก้ากลับกัน
บอกแล้วว่าต้องถึก
เจอผู้โชคดีแล้วครับ
จับมือจับมือน้ำนะจับมือน้ำเนี่ย
บัวมันได้นั้น
ฮะใส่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 เบิ่งดู
มาแต่แทนรถ
กี่ใบเนี่ย
เนี่ย
ฮะโอ้เพียบเลย
ผู้โชคผู้โชคดี
เลขสามตัวอีก
เนาะ
หาเก้าหาจะซื้อได้ป่ะ
เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยว
ได้สิบใบ
ป้าโชว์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 โอ้พี่สุดยอด
โอ้ยหนูหนูสั่นหมดแล้ว
มันอีแกว่าอยู่ข้อยังกู กี่ใบหกใบเหรอ
อันนี้อีหก
ถึงเลขอ่ะ
มั่วปะมั่วปะยังไงเต็มแล้ว
อันนี้อีหก
เต็มเต็มเลยห้าเก้าสองตัวอีก
มันเป็นมันเป็นกี่ใบสองตัว
สองตัวท้าย
อันนี้เป็นหก.